ของผู้ประกอบการไทยยังมีอีกมากนะคะในเวียดนามเนื่องจากจำนวนประชากรเกือบร้อยล้านคนค่ะแล้วก็เศรษฐกิจมีแนวโน้มเติบโตสูงนะคะเฉลี่ยร้อยละเจ็ดต่อปีค่ะถึงแม้ในช่วงเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะเศรษฐกิจก็ยังขยายตัวได้เกือบร้อยละสามค่ะ สำหรับประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนะคะถือว่าเป็นพันธมิตรทางการค้ามานานค่ะที่ตั้งก็อยู่ไม่ห่างกันด้วยนี่เป็นจุดที่น่าสนใจของ เอส เอ็ม อี ไทยในการส่งออกนะคะล่าสุดธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank มีการเปิดสำนักงานผู้แทนที่นครโฮจิมินห์เวียดนามค่ะเพื่อรองรับนักลงทุนไทยที่เข้ามาลงทุนนะคะขณะเดียวกันมีการปรับกลยุทธ์ค่ะปล่อยสินเชื่อให้นักลงทุนเวียดนามที่เป็นหุ้นส่วนนักลงทุนไทยผ่านธนาคารรัฐในเวียดนามนะคะจากเดิมเนี่ยปล่อยสินเชื่อให้เฉพาะนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนเท่านั้นค่ะ สำหรับการปล่อยสินเชื่อให้ธนาคารของรัฐในเวียดนามหรือว่าธนาคารเพื่อการลงทุนและพัฒนาแห่งประเทศเวียดนามนะคะวงเงินหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดห้า นะคะซึ่งต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยในระบบของเวียดนามซึ่งอยู่ที่ร้อยละสิบสองค่ะโดยมีเงื่อนไขให้เอกชนเวียดนามนะคะต้องซื้อสินค้าไทยคิดเป็นร้อยละห้าสิบของมูลค่าสินเชื่อค่ะ
Rep Office ทำหน้าที่ Business Maker หมายความว่าเขาต้องมีหน้าที่ในการเกณฑ์คนซื้อฝั่งเวียดนาม แล้วเราให้เงินแบงก์เวียดนามเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ให้เงินแบงก์เวียดนาม ปล่อยให้คนซื้อของที่เป็นสัญชาติเวียดนาม โดยที่ให้ซื้อของไทย นี่คือความงดงามของ business model ใหม่ ให้ตังแบงก์เวียดนามเพราะเราไม่รู้จักว่าคนเหล่านี้คนเวียดนามเป็นใคร เขาทำ เค วาย ซี ให้เรา แต่มีข้อแม้ว่าเอาตังไปซื้อของคนไทย
ปัจจุบันมีเอกชนไทยสนใจขอรับการสนับสนุนการเงินหรือว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำประมาณ สองร้อย คนนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็น เอส เอ็ม อี ค่ะ ทั้งนี้การสร้างเครือข่ายในการทำธุรกิจจะถูกนำไปปรับใช้กับประเทศอินโดจีนอื่นๆด้วยค่ะ หนึ่งในธุรกิจไทยที่ได้รับการสนับสนุนเงินกู้ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นบริษัทย่อยของบริษัทเสริมสร้าง Power Corporation นะคะจำหน่ายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าเวียดนามภายใต้สัญญาซื้อขาย ยี่สิบ ปีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบอกว่ามาตรการนี้ค่ะเป็นการสนับสนุนให้เอกชนไทยมีโอกาสในการทำธุรกิจมากขึ้นอย่างพลังงานสะอาดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทิศทางโลกนะคะซึ่งเวียดนามเนี่ยธุรกิจหลายๆชาติก็สนใจที่จะมาลงทุนที่นี่ค่ะอย่างเช่นที่ยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ
ผมคิดว่าเราเรา site นี้เป็น site แรก และเป็นโปรแกรมแรกที่เวียดนามเปิดเรื่องของพลังงานทดแทน การที่เราเข้ามาก่อนนะครับเราก็ไม่ได้เข้ามาเป็นคนแรก แต่เราเข้ามารุ่นแรกเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจในการพัฒนาแต่ละ step ของ process ในประเทศเวียดนามครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะบอกว่าไทยจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงก็ทำให้การได้รับสิทธิประโยชน์ทางการค้าลดลงเป็นลำดับนะคะจึงเกิดการย้ายฐานการผลิตจากไทยไปประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงเวียดนามซึ่งเป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสูงค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ในบทบาทของตัวรัฐบาลไทยเราเองนะครับหรือหน่วยงานของไทยนั้น ก็มีหน้าที่สำคัญก็คือในเรื่องของการประสานงาน เพราะว่าในแต่ละประเทศนั้นก็มีกฎกติกาที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแต่ละประเทศนั้นในปัจจุบันนี้ก็ มีส่วนในเรื่องของการที่จะปกป้องในเรื่องของการลงทุน ของคนในชาตินั้นแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องเม็ดก็ต้องการเม็ดเงินจากต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทของหน่วยงานและก็ทางรัฐบาลนั้นก็มีหน้าที่ในการที่จะประสานงาน
ภาคเอกชนรายใหญ่ของไทยมองว่าเวียดนามค่ะมีจุดแข็งหลายด้านโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องกำลังแรงงานนะคะ ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมค่ะมีการทำข้อตกลงทางการค้ากับหลายประเทศ แล้วก็หลังเกิดโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบน้อยนะคะ ดังนั้นค่ะการมีมาตรการสนับสนุนการลงทุนจากภาครัฐ ถือเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการกล้าลงทุนในต่างประเทศค่ะ
ในฐานะที่คนไทยเนี่ยที่มาลงทุนในเวียดนามเนี่ยก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าการเคลื่อนย้ายเงินลงทุนหรือว่าเราก็เสาะหาในแง่ของวัตถุดิบ นะมันมันคือทั้งทั้งไปแล้วทั้งไปแล้วก็เข้ามานะทั้ง export และ import นะมันก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรื่องของการค้าขายในในระหว่างของทางไทยกับทางเวียดนามเนี่ยเติบโตสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆผมยังมองต่อว่าเวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรที่ดีกับเราเราอย่าเราอย่าคิดว่าเขาคือคู่แข่งอ่ะเราต้องมองว่าเออเขาคือพันธมิตรเราจะใช้จุดแข็งของเขาอย่างไรนะ
ค่ะอย่างผู้ประกอบการไทยได้มองโอกาสการลงทุนในนี้ยังไงบ้างคะ
อ่ะก็อย่างน้อยอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่ในประเทศไทยแล้วเราจะติดขัดเรื่องแรงงานคนไม่พอ ก็จะมีหลายอุตสาหกรรมละที่เราเห็นแนวโน้มการย้ายมาลงทุนที่นี่นะครับ เพราะว่า ธุรกิจยังต้องดำเนินต่อไปนะในขณะที่มันมีความเปลี่ยนแปลง ในการทำงานอยู่ตลอดเวลา เวียดนามก็เป็นทางออกทางหนึ่งของผู้ประกอบการเดิม นะครับของไทยที่ อุตสาหกรรมเราเราทำในบ้านเราอาจจะยากขึ้นเพราะเราขาดคนก็จะย้ายมาที่นี่กัน
สำหรับการเจาะกลุ่มผู้บริโภคเวียดนามนะคะ ถ้าดูตามช่วงอายุค่ะจะพบว่าความต้องการเนี่ยมีหลากหลายนะคะ ผู้บริโภคชาวเวียดนามให้ความสนใจแล้วก็ดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ คนวัยทำงานก็มีกำลังซื้อสูงนะคะ ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยค่ะ ตลาดนี้เนี่ยโตร้อยละสามสิบห้าต่อปีนะคะ คุณภาวดีคุณจิราชาตา แต่สิ่งสำคัญถ้าดูภาพรวมเนี่ยเวียดนามกำลังเป็นแหล่งลงทุนสีเขียวนะคะ เป็นแหล่งพลังงานสะอาดของโลกด้วย ตอบโจทย์ทิศทางของโลกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ